ถ้าเปรี้ยวร้ายฝ่ายหญิงตอนนี้ฝ่ายชายยกให้คนนี้ครับคุณผู้ชมคุณพล
อืม
พูลภัทรนะฮะแน่นอนว่าเล่นละครเรื่องไหนเนี่ยอย่างที่บอกว่าไม่มีแผ่วโดยเฉพาะตอนนี้ครับผมนี่หมอลำซัมเมอร์ขนาดเป็น2ตอนสุดท้ายแล้วนะฮะอยากจะบอกว่าตัวละครพี่พลเนี่ยยังสร้างเรื่องราวไม่หยุดเลยทีเดียวยังตามราวีคนโน้นคนนี้ไปทั่วเลยล่ะครับ
อืม ค่ะ เอออ่ะแล้วก็2ตอนสุดท้ายเหมือนที่น้องนิวบอกคือจะเริ่มได้รับกรรมแล้วนะอย่างฉากนี้กลุ่มลูกหลานยายดวงเนี่ยคือแบบมาดูลูกอย่าง
ครับ
happy สดใสใช่ไหมแต่พอคุณพลรู้ว่าลูกอยู่ที่นี่ก็ตามมาส่องแล้วดูส่องไปส่องมาเอาอีกแล้วดูแววตาจะขโมยอีกแล้ว
ครับ โอ้โห
แล้วเบื้องหลังด้อมด้อมมองมองแววตาเนี่ยร้ายกาจนะดูเนี่ยโหดขนาดนี้ดูก็อ่ะเอ้ยเดี๋ยวก่อนสั่งคัดหรือเปล่า
<laughs> เฮ้ยอย่าเพิ่ง ทำไมฉีกอะเล่นฉีกเหรอ
เดี๋ยว ยังไงยังไงกันแน่โทนเกิดอะไรขึ้นอุ้ย
ไปตลกเฉยเบื้องหลังนะฮะ
ก็ได้มีโอกาสได้เห็นลูกครั้งแรกครับ รู้ว่าลูกมาอยู่โรงพยาบาลแล้วก็เลยแบบว่า วางแผนที่จะไปขโมยลูกที่บ้านครับ อยากฝากการกระทำนั่นแหละครับ ถ้าทำอะไรไว้ในสิ่งที่ไม่ดีแล้ว สิ่งที่เราได้รับคือ ผลกรรมที่มันตามมา แต่ว่าบางทีเราก็อาจจะได้มองเห็น ในความน่าสงสารของคนคนนั้นว่า สุดท้ายแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นอะไรประมาณ
เนี่ย confirm เลยนะพี่พลนอกจอเขาเป็นคนตลกแบบนี้แหละแต่ในจอร้ายกาจมากนะฮะจะร้ายขนาดไหน2ตอนสุดท้ายหมอลำซัมเมอร์ครับผม
เออ
20:30 น.นะครับ
ค่ะ